Start with Why ทำไมต้องเริ่มด้วยทำไม บทที่ 11 ทำไมวอลมาร์ทถึงตกสวรรค์ เมื่อยักษ์ใหญ่เปลี่ยนไป ผมละหงุดหงิดจริงๆกับพวกบริษัทที่ทะเยอทะยาน และพวก CIO ที่ได้ค่าตัวแพงระยับ ทั้งที่ไม่เคยสนใจใครเลยนอกจากตัวเอง แวดวงธุรกิจในอเมริกาทุกวันนี้ มันชักจะเพี้ยนไปกันใหญ่แล้ว นี่คือความรู้สึกที่ถูกส่งต่อมาจากผู้ก่อตั้ง บริษัทหนึ่งที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในอเมริกา เขาเติบโตขึ้นที่ไร่แห่งหนึ่งในตอนกลางของอเมริกาท่ามกลางช่วงภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำครั้งใหญ่ นี่อาจเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เขาเป็นคนตระหนี่ สมัยเรียนมัธยมปลาย แซม วอลตัน ผู้ก่อตั้งห้างวอลมาร์ท เป็นนักอเมริกันฟุตบอลตำแหน่งควอเตอร์แบ็ก ซึ่งด้วยความสูง 175 เซนติเมตร และน้ำหนักไม่ถึง 60 กิโลกรัม เขาได้เรียนรู้ตั้งแต่อายุยังน้อยว่า ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น และเขาก็พาทีมคว้าชัยชนะมามากมาย โดยตะลุยไปถึงขั้นที่คว้าแชมป์ระดับรัฐมาครองเลยทีเดียว ไม่ว่าอาศัยโชค ความพยายาม หรือการมองโลกในแง่ดี วอลตันก็จะคว้าชัยชนะมาได้มาก เสียจนเขานึกภาพไม่ออกว่าความพ่ายแพ้เป็นเช่นไร และถึงขั้นตั้งทฤษฎีว่าการคิดถึงชัยชนะอยู่เสมอจะเป็นมนตรีเรียกมันเข้ามาหาเอง หลักฐานอย่างหนึ่งคือ ถึงแม้เศรษฐกิจจะตกต่ำ เขาก็ยังประสบความสำเร็จกับงานส่งหนังสือพิมพ์ตามบ้านจนทำได้รายได้เป็นกอบเป็นกำ ก่อนที่วอลมาร์ทจะจากโลกนี้ไป เขาได้เปลี่ยนวอลมาร์ทจากร้านค้าธรรมดาธรรมดาในเมืองเบนตันวิลล์ รัฐอาร์คันซอ ให้กลายเป็นอาณาจักรค้าปลีกที่มียอดขาย 44,000 ล้านดอลลาร์ต่อปี และมีผู้เข้ามาจับจ่าย 40 ล้านคนต่อสัปดาห์ อย่างไรก็ตาม การสร้างบริษัทที่มีคุณค่าเทียบเท่ากับประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับที่ 23 ของโลกนั้น ต้องอาศัยมากกว่านิสัยรักการแข่งขัน ความพยายาม และการมองโลกในแง่ดีครับ วอลตันไม่ใช่คนแรกที่ก่อตั้งธุรกิจเล็กๆ โดยมีความฝันอันยิ่งใหญ่ ผมได้พบกับผู้ประกอบการมากมายที่ตั้งเป้าว่าจะสร้างบริษัทระดับพันล้านดอลลาร์ แต่ความเป็นไปได้นั้นต่ำมาก ทุกวันนี้บริษัทจดทะเบียนในอเมริกามีทั้งสิ้น 27.7 ล้านแห่ง และมีเพียง 1,000 แห่งเท่านั้นที่ติดอันดับ 1,000 บริษัทชั้นนำของนิตยสาร Fortune ซึ่งเกณฑ์ในปัจจุบันคือต้องมีรายได้ประมาณ 1,500 ดอลลาร์ต่อปีขึ้นไป นั่นหมายความว่ามีบริษัทเพียง 0.004% ที่ได้ติดอันดับอันทรงเกียรติดังกล่าว การสร้างบริษัทที่ยิ่งใหญ่และมีอิทธิพลถึงขั้นเป็นผู้ขับเคลื่อนตลาดนั้น ได้ต้องอาศัยสิ่งที่ทรงพลังอย่างยิ่ง แซม วอลตัน ไม่ใช่เจ้าของแนวคิดการขายสินค้าราคาถูก โมเดลธุรกิจนี้เกิดขึ้นมาหลายสิบปีแล้ว คู่แข่งรายสำคัญอย่าง เคมาร์ท กับ ทาร์เก็ต ก็เริ่มดำเนินกิจการในปี 1962 เช่นเดียวกับวอลมาร์ท ตอนที่วอลตันเปิดร้านสาขาแรก ธุรกิจค้าปลีกแบบเน้นราคาถูกก็เป็นอุตสาหกรรมขนาด 2,000 ล้านดอลลาร์อยู่แล้ว จึงมีคู่แข่งมากหน้าหลายตา นอกเหนือจากเคมาร์ทและทาร์เก็ต บางรายมีทุนหนากว่ามาก แถมมีทำเลดีกว่าและดูเหมือนมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่าวอลมาร์ทด้วย วอลตันไม่หาทางทำสิ่งต่างๆ ให้ดีกว่าคู่แข่งด้วยซ้ำ เขายอมรับว่า ขอยืมแนวคิดทางธุรกิจหลายๆ อย่างจาก ซอล ไพรซ์ ผู้ก่อตั้ง เฟสมาร์ท ผู้ค้าปลีกแบบเน้นราคาถูกทางตอนใต้ของรัฐแคลิฟอร์เนียในช่วงทศวรรษที่ 1950 และแน่นอนว่าราคาที่ถูกก็ไม่ใช่ปัจจัยที่ทำให้วอลมาร์ทประสบความสำเร็จเช่นกัน เราได้พูดถึงไปแล้วว่าราคาคือสิ่งล่อใจที่ทรงพลังอย่างหนึ่ง แต่ราคาที่ถูกเพียงอย่างเดียวไม่อาจสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนสนับสนุนคุณและยอมมอบความจงรักภักดีที่เหนียวแน่นมากพอ จะทำให้บริษัทไปถึงจุดพลิกผันและเติบโตในตลาดวงกว้าง มันไม่ได้สร้างแรงบันดาลใจให้พนักงานยอมทำงานแบบถวายหัว วอลมาร์ทไม่ได้ผูกขาดการขายของราคาถูก การขายของราคาถูกก็ไม่ใช่สิ่งที่ทำให้วอลมาร์ทเป็นที่รักและประสบความสำเร็จอย่างมหาศาล แซม วอลตัน มีบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่านั้น เป็นตัวผลักดันครับ เขามีความเชื่อว่าถ้าเขาดูแลคนและคนก็จะดูแลเขาเอง ยิ่งวอลมาร์ทมอบสิ่งดีๆให้กับพนักงาน ลูกค้า และชุมชนมากเท่าไหร่ อีกฝ่ายก็จะตอบแทนวอลมาร์ทมากเท่านั้น เคล็ดลับคือพวกเราทุกคนต้องร่วมมือกัน วอลตันเผย นี่เป็นแนวคิดที่ยิ่งใหญ่กว่าแค่ช่วยคุณประหยัดมาก สำหรับวอลตันแล้ว แรงบันดาลใจของเขาคือการให้บริการผู้คน โดยไม่จำกัดอยู่แค่ลูกค้าเท่านั้น ห้างวอลมาร์ทคือสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาเพื่อให้บริการทั้งชุมชน พนักงาน และลูกค้า การให้บริการคือจุดมุ่งหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าแค่ตัวบริษัท ปัญหาเกิดขึ้นจากวอลมาร์ท วอลตันเสียชีวิตครับ จุดมุ่งหมายของเขาไม่ได้ถูกถ่ายทอดออกไปอย่างชัดเจน วอลมาร์ทจึงเริ่มสับสนระหว่างเหตุผลที่บริษัทดำรงอยู่ วงเล็บ เพื่อให้บริการผู้คน กับวิธีการที่บริษัทใช้ทำธุรกิจ วงเล็บ จำหน่ายสินค้าราคาถูก แล้วหันไปใช้สิ่งล่อใจมากขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาสนใจแต่การเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงานและส่วนต่างกำไร ซึ่งสวนทางกับจุดมุ่งหมายดั้งเดิมของวอลมาร์ทอย่างสิ้นเชิง คอมพิวเตอร์สามารถบอกยอดขายได้อย่างละเอียดยิบ แต่มันบอกยอดขายที่คุณพลาดไปไม่ได้หรอกครับ วอลตันกล่าว เงินทุกเซนต์ที่ได้มาย่อมมีต้นทุนที่ต้องเสียไปเสมอ และด้วยขนาดอันมโหฬารของวอลมาร์ท ต้นทุนนั้นไม่ได้อยู่ในรูปของตัวเงินเพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงคนด้วย ซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่ขัดแย้งกับจุดมุ่งหมายดั้งเดิมของบริษัทอย่างน่าเศร้า บริษัทที่เคยขึ้นชื่อการเอาใจใส่พนักงานและลูกค้า กลับมีแต่เรื่องอื้อฉาวตลอดช่วง 10 ปีที่ผ่านมา แทบทุกเรื่องเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติต่อลูกค้าและพนักงานอย่างเลวร้าย หากนับถึงเดือนธันวาปี 2008 วอลมาร์ทถูกฟ้องในคดีแบบกลุ่มเกี่ยวกับการทำผิดกฎหมายเรื่องค่าจ้างไปแล้วรวม 73 คดี และได้จ่ายเงินสำหรับคดีที่มีการตัดสินและยอมความไปแล้วหลายร้อยล้านดอลลาร์ บริษัทที่เคยเชื่อในเรื่องความสัมพันธ์แบบน้ำพัก น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า ระหว่างองค์กรกับชุมชน กลับเป็นฝ่ายทำลายความสัมพันธ์นั้นให้ขาดสะบั้นลงเสียเอง ในอดีตสมาชิกรัฐสภาเคยช่วยกันผ่านกฎหมายที่อนุญาตให้วอลมาร์ทไปตั้งสาขาในชุมชนใหม่ แต่ตอนนี้คนเหล่านั้นหันมาร่วมมือกันรณรงค์ขับไล่วอลมาร์ทออกจากชุมชน การต่อสู้เพื่อการขัดขวางเปิดสาขาใหม่ของวอลมาร์ทผุดขึ้นทั่วประเทศ อย่างในนิวยอร์กสมาชิกสภาเขตบรุกลินจับมือกับสหภาพแรงงานเพื่อต่อต้านวอลมาร์ท เพราะชื่อเสียงแย่ๆของบริษัทเรื่องการปฏิบัติต่อพนักงานอย่างไม่เป็นธรรม วอลตันเคยกล่าวว่า จงฉลองความสำเร็จของตนเอง มองหาแง่มุมที่ขบขันในความผิดพลาด และอย่าเครียดเกินไปนัก จงผ่อนคลาย และคนรอบข้างก็จะผ่อนคลายตามไปด้วย แต่ทุกวันนี้นอกจากวอลมาร์ทจะไม่ขำกับเรื่องอื้อฉาวของตัวเองแล้ว พวกเขายังไม่ยอมเรียนรู้จากมันด้วยซ้ำ และไม่เคยยอมรับว่าบริษัทเปลี่ยนไปจากเดิมมาก ที่สำคัญคือวอลมาร์ทไม่ได้เปลี่ยนไปเพราะถูกคู่แข่งแซงหน้า เนื่องจากเคมาร์ทยื่นล้มละลายในปี 2002 และควบรวมกิจการกับเซียร์ในอีก 3 ปีถัดมา และถ้าคู่แข่งอีกรายอย่าง Target วอลมาร์ทก็ยังมียอดขายสูงกว่าถึง 6 เท่า หากมองภาพที่กว้างขึ้นมาอีก วอลมาร์ทก็ครองตำแหน่งซูเปอร์มาร์เก็ตที่ใหญ่ที่สุดในโลก รวมถึงจำหน่ายแผ่น DVD จักรยานและของเล่นได้มากกว่าบริษัทค้าปลีกทุกรายในอเมริกา การแข่งขันภายนอกจึงไม่ใช่สิ่งที่ทำร้ายบริษัท ความท้าทายใหญ่ที่สุดที่วอลมาร์ทต้องเผชิญในช่วงหลายปีมานี้ไม่ได้มาจากที่ไหนไกล แต่เป็นตัวของพวกเขาเอง สิ่งที่วอลมาร์ททำและวิธีการที่พวกเขาใช้นั้นยังคงเหมือนเดิม และมันก็ไม่เกี่ยวกับการที่วอลมาร์ทกลายเป็นบริษัทข้ามชาติด้วย เพราะมันเป็นอย่างนั้นมาตั้งแต่ก่อนที่ความรักของผู้คนจะเสื่อมคลายลง สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือจุดมุ่งหมายของพวกเขาเริ่มคลุมเครือ และทุกคนก็สัมผัสได้ บริษัทที่เคยเป็นที่รักไม่ได้รับความรักอีกต่อไป เราเกิดความรู้สึกในแง่ลบต่อวอลมาร์ท แต่สมองส่วนที่ควบคุมความรู้สึกนั้นไม่สามารถอธิบายได้ว่าสิ่งใดที่เปลี่ยนแปลงไป เราจึงได้แต่ชี้ไปยังสิ่งที่มองเห็นชัดที่สุด นั่นก็คือขนาดของบริษัทและเรื่องการเงิน หากคนนอกเริ่มมองไม่ออกว่าจุดมุ่งหมายของวอลมาร์ทคืออะไร นั่นเป็นสัญญาณว่ามันจะคลุมเครือสำหรับคนในบริษัทเช่นกัน อย่างไรก็ตาม สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือวอลมาร์ทในวันนี้ไม่ใช่วอลมาร์ทที่แซมวอลตันสร้างขึ้นมา คำถามคือเกิดอะไรขึ้น แค่บอกว่าพวกเขาสนใจแต่เรื่องเงินคงเป็นคำตอบที่ง่ายเกินไป บริษัทไหนๆก็ทำธุรกิจเพื่อเงินทั้งนั้น แต่การประสบความสำเร็จในการหาเงินไม่ใช่เหตุผลที่ทำให้สิ่งต่างๆเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือ นั่นเป็นเพียงอาการหนึ่งของการหลงลืมจุดมุ่งหมายเท่านั้น ซึ่งเกิดขึ้นได้กับทุกบริษัทที่ประสบความสำเร็จ โดยขาดความเข้าใจเหตุผลที่บริษัทก่อตั้งขึ้นอย่างชัดเจน สิ่งที่เปลี่ยนบริษัทที่ประสบความสำเร็จให้กลายเป็นยักษ์ใหญ่ที่เย็นชา ไม่ใช่โชคชะตาหรือวงธุรกิจหรอกครับ แต่เป็นคนต่างหาก ความสำเร็จเป็นเรื่องของความรู้สึก ทุกๆปี ผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จกลุ่มหนึ่งจะมารวมตัวกันที่ศูนย์ประชุม Concord House ของสถาบัน MICT ซึ่งตั้งอยู่นอกเมืองบอสตัน การชุมนุมของยักษ์ไททัน วงเล็บ ชื่อที่พวกเขาใช้เรียกตนเอง นี่ไม่ใช่งานสัมมนาทั่วๆไป นี่ไม่ใช่การพบปะสังสรรค์ และจะไม่มีการเล่นกอล์ฟ เข้าสปา หรือแม้แต่อาหารเย็นสุดหรู แต่ในแต่ละปีผู้ประกอบการราว 40-50 คน จะใช้เวลาตลอด 4 วันในการฟังแขกรับเชิญนำเสนอแนวคิดของตนเอง ต่อด้วยการอภิปรายที่นำโดยผู้ฟังบางคน เมื่อหลายปีก่อนผมได้รับเชิญให้ไปร่วมงานดังกล่าว ผมนึกว่ามันจะเป็นแค่งานพบปะสังสรรค์ระหว่างผู้ประกอบการอีกงานหนึ่งเท่านั้นเอง โดยคาดว่าจะได้ฟังการอภิปรายและการนำเสนอเกี่ยวกับวิธีเพิ่มผลกำไรและพัฒนาระบบงาน แต่สิ่งที่ผมได้พบกลับต่างจากที่คิดไว้มาก อันที่จริงมันเป็นคนละเรื่องเลยล่ะครับ ระหว่างการบรรยายในวันแรก ผู้พูดถามว่ามีผู้ฟังคนไหนบรรลุเป้าหมายทางการเงินที่ตั้งไว้บ้าง คนเกือบทั้งห้องยกมือกันให้สลอน ซึ่งผมรู้สึกว่ามันน่าประทับใจสุดๆ แต่แล้วคำตอบต่อไปเล่นเอาผมแทบจุกโดยในขณะที่ผู้ฟังยังยกมือค้างอยู่ พวกเขาได้รับคำถามว่าแล้วใครบ้างที่รู้สึกว่าตนเองประสบความสำเร็จ ราว 80% ของมือที่ยกอยู่หดลงในทันที ในห้องนั้นเต็มไปด้วยผู้ประกอบการที่ปราดเปรื่องที่สุดในประเทศ บางคนมีทรัพย์สินหลายสิบหรือหลายร้อยล้านดอลลาร์ บางคนไม่จำเป็นต้องทำงานแล้วก็ยังได้ แต่ส่วนใหญ่กลับไม่รู้สึกว่าตนเองประสบความสำเร็จ แถมบางคนยังบอกว่ารู้สึกเหมือนมีบางอย่างขาดหายไปหลังจากเริ่มทำธุรกิจ และเล่าถึงสมัยที่ทนไส้แห้งเพื่อสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ในห้องใต้ดินของบ้าน พวกเขาโหยหาความรู้สึกเช่นนั้นอยู่เสมอ ผู้ประกอบการที่น่าทึ่งเหล่านี้มาถึงจุดที่ตระหนักว่าธุรกิจของพวกเขามีความหมายมากกว่าแค่การขายสินค้าหรือหาเงินเท่านั้น พวกเขาเล็งเห็นความเชื่อมโยงอันลึกซึ้งระหว่างสิ่งที่พวกเขาทำกับเหตุผลในการทำสิ่งนั้น คนเหล่านี้มารวมตัวกันเพื่อพูดคุยเรื่องจุดมุ่งหมาย และบางครั้งการพูดคุยก็เข้มข้นมากทีเดียว ยักษ์ไททันเหล่านี้ไม่ได้มาเพื่อพิสูจน์ตนเองกับใครครับ ผมสัมผัสได้ถึงบรรยากาศแห่งความเชื่อใจแทนที่จะเป็นการเอาชนะ ดังนั้นผู้เข้าร่วมงานทุกคนจึงยินดีเผยแง่มุมที่เปราะบางของตนเอง ซึ่งไม่เคยแสดงออกที่ไหนตลอด 4 วันของงานสัมมนา ทุกคนในงานจะต้องได้หลั่งน้ำตาอย่างน้อย 1 ครั้ง ผมไม่ได้อยากสอนเรื่องที่ว่าเงินไม่สามารถซื้อความสุข หรือในกรณีนี้คือซื้อความสุขรู้สึกประสบความสำเร็จ แต่ผมสนใจการเปลี่ยนผ่านที่ผู้ประกอบการเหล่านี้ต้องเผชิญต่างหาก ในขณะที่บริษัทของพวกเขาเติบโตขึ้น และประสบความสำเร็จมากขึ้นเรื่อยๆนั้น มีสิ่งใดเปลี่ยนแปลงไปบ้าง เราสามารถสังเกตเห็นสิ่งที่พวกเขาได้รับจากการทำงานได้อย่างง่ายดาย ทั้งเงิน ห้องทำงานสุดหรู จำนวนพนักงาน บ้านที่ใหญ่โต ส่วนแบ่งการตลาด และการได้รับความสนใจจากสื่อ แต่สิ่งที่พวกเขาสูญเสียไปนั้น เห็นได้ยากมากกว่า ระหว่างความสำเร็จที่จับต้องได้ค่อยๆเพิ่มขึ้น สิ่งที่มองเห็นได้ยากกว่าก็คือ เริ่มหดหายไป ผู้ประกอบการทุกคน ในที่นี้รู้ว่าตนเองทำอะไรและทำอย่างไร แต่หลายๆคนหลงลืมไปแล้วว่าทำไมจึงทำเช่นนั้น การบรรลุเป้าหมายไม่ใช่ความสำเร็จ สำหรับหลายๆคนความสำเร็จมีแง่มุมที่เหนือความคาดหมายอยู่ครับ เนื่องจากพวกเขาบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้แต่กลับไม่รู้สึกว่าตนเองประสบความสำเร็จ นี่เป็นเพราะความสำเร็จกับการบรรลุเป้าหมายเป็นคนละเรื่องกัน
แต่บ่อยครั้งที่เรานึกว่ามัน เหมือนกันเป้าหมายเป็นสิ่งที่จับต้องได้ มีความหมายชัดเจน และตรวจวัดได้ ในขณะที่ความสำเร็จเป็นความรู้สึกหรือภาวะบางอย่าง เราอาจกำหนดเส้นทางเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายได้ แต่เส้นทางที่จะพาเราไปสัมผัสความสำเร็จไม่ชัดเจนแบบนั้น หากอธิบายด้วยกรอบคิดในหนังสือเล่มนี้ การบรรลุเป้าหมายก็คือการทำสิ่งที่ต้องการเสร็จลุล่วง ส่วนความรู้สึกว่าประสบความสำเร็จนั้นจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อคุณเข้าใจว่าทำไมคุณถึงต้องการสิ่งนั้น อย่างแรกนั้นถูกกระตุ้นโดยปัจจัยที่จับต้องได้ ในขณะที่อย่างหลังถูกกระตุ้นจากสมองส่วนที่ควบคุมความรู้สึก เราจะสัมผัสความสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อเรามีจุดมุ่งหมาย และตื่นขึ้นมาทุกๆวันเพื่อทำให้มันกลายเป็นจริง ส่วนเป้าหมายเปรียบเสมือนหลักกิโลที่ช่วยให้เรามั่นใจว่ากำลังมุ่งหน้าไปบนเส้นทางที่ถูกต้อง เราจำเป็นต้องมีทั้งสองอย่างครับ มีคนเคยกล่าวไว้ว่าเงินไม่สามารถซื้อทุกความสุขได้ แต่ซื้อเรือยอชต์ที่ล่องมาข้างๆความสุขได้ สังเกตเห็นสัจธรรมบางอย่างในคำกล่าวนี้ไหมครับ เรือยอชต์คือเป้าหมาย เรามองเห็นมันได้ง่าย แค่มีแผนการที่เหมาะสมเราก็สามารถคว้ามันมาครอบครองได้แน่นอน ส่วนความรู้สึกประสบความสำเร็จนั้นมองเห็นและคว้ามาได้ยากยิ่ง สองสิ่งนี้เป็นคนละเรื่องกัน และอาจมาด้วยกันหรือไม่ก็ได้ ที่สำคัญกว่านั้นก็คือ บางคนเข้าใจผิดว่า เป้าหมายที่บรรลุคือจุดมุ่งหมายปลายทาง พวกเขาจึงไม่เคยรู้สึกพึงพอใจเสียที ไม่ว่าจะมีเรือยอชต์ลำใหญ่แค่ไหนหรือมีสักกี่ลำก็ตาม เรามักมีความรู้สึกผิดๆว่า ถ้าเราบรรลุเป้าหมายได้มากพอ ความรู้สึกประสบความสำเร็จก็จะตามมาเอง แต่ความเป็นจริงไม่เช่นนั้นเลย ในระหว่างที่สร้างธุรกิจหรือไต่เต้าไปตามเส้นทางธุรกิจ เราจะมั่นใจในสิ่งที่ทำมากขึ้นเรื่อยๆ พร้อมทั้งช่ำชองในวิธีการทำสิ่งนั้นมากขึ้น ทุกครั้งที่บรรลุเป้าหมาย ตัวชี้วัดที่จับต้องได้ก็จะเพิ่มขึ้น รวมถึงความรู้สึกก้าวหน้าด้วย ชีวิตจึงดูดีไปหมด อย่างไรก็ตาม เมื่อคนส่วนใหญ่เดินทางมาถึงจุดหนึ่ง เหตุผลของการออก เดินทางในตอนแรกจะเริ่มเลือนหายไป แม้จะบรรลุเป้าหมายได้มากมาย และรอยแยกที่เริ่มปรากฏ การเปลี่ยนผ่านดังกล่าวเริ่มเกิดขึ้นกับบุคคลและองค์กร ไม่ว่าจะเป็นบรรดาผู้ประกอบการในงานสัมมนาที่ผมพูดถึงก่อนหน้านี้ วอลมาร์ท หรือบริษัทขนาดใหญ่ทั้งหลาย ต่างกันแค่วอลมาร์ทเป็นยักษ์ใหญ่ ผลกระทบจากการสูญเสียจุดมุ่งหมายจึงเป็นที่รับรู้ในวงกว้าง ทั้งพนักงาน ลูกค้า และชุมชนต่างๆ ก็สัมผัสได้ คนที่ไม่เคยหลงลืมจุดมุ่งหมายของตนเอง ไม่ว่าจะบรรลุเป้าหมายได้มากหรือน้อยแค่ไหน คือคนที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับเรา แล้วถ้าเป้าหมายที่บรรลุนั้นช่วยให้ทุกคนจดจ่ออยู่กับทิศทางที่ถูกต้องได้ พวกเขาก็จะเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ วงแหวนทองคำของผู้นำที่ยิ่งใหญ่จะมีความสมดุล พวกเขาไขว่คว้าจุดมุ่งหมาย ยึดมั่นในวิธีการที่ช่วยอย่างแน่วแน่ และสร้างสิ่งที่เป็นหลักฐานยืนยันความเชื่อของตนเองออกมา น่าเสียดายที่ไม่มีวันใดก็วันหนึ่งพวกเราส่วนใหญ่ต้องเจอกับรอยแยก ซึ่งสิ่งที่เราทำอยู่และเหตุผลในการทำสิ่งนั้นมุ่งไปคนละทาง